รหัสต่อไปค่ะคือ KV ค่ะคุณพี่ตัวนี้เป็นงานหนังนิ่มสำหรับตัวนี้ค่ะฐานกระเป๋าค่ะจะอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่งนะคะ รหัส KV เนาะความสูงอยู่ที่ 7 นิ้วค่ะ และความหนาค่ะจะอยู่ที่ 3 นิ้วครึ่ง ลักษณะงานเป็นงานตัวนิ่มนะคะ น้องเป็นน้องตัวนิ่มทั้งหมดเลย ราคาป้ายเต็มอยู่ที่ 2,800 ค่ะ ราคา CF อยู่ที่ 1,970 บาท 1,970 บาท คุณพี่ตัวนี้มี 2 สีสุดท้ายแล้วนะคะ มีดำและมีน้ำตาลค่ะ อะไหล่ของชุดนี้ค่ะจะเป็นสีเงินรมดำนะคะอะไหล่สีเงินรมดำผ้าซับในเป็นงานผ้าร่มสีดำนะคะ งานผ้าร่มสีดำมีสายสะพาย cross body ให้ด้วย หูกระเป๋าจะเป็นงานหูนิ่มนะคะ เป็นงานหูแบนและหูนิ่มแบบนี้ เย็บติดกับตัวกระเป๋าเลยค่ะ เป็นงานเย็บติด แล้วก็ด้านในค่ะ ช่อง pocket จะพิเศษหน่อยนึง เพราะว่าตัวเนี้ยช่อง pocket ค่ะ มันจะมีกระดุมแปะปิดให้ ซึ่งตัวเนี้ยคุณพี่แล้วแต่ความถนัดเลย คุณพี่จะแปะหรือไม่แปะก็ได้ กระเป๋าตังยาวคือใส่หลวมคุณพี่ กระเป๋าตังยาวใบนี้ยาว 7 นิ้วครึ่ง เพราะฉะนั้นใบนี้ค่ะ ความจุของเขาค่ะ กระเป๋าตังยาวเนี่ย 8 นิ้ว 8 นิ้วครึ่ง ใครที่ใช้กระเป๋าตังจระเข้กระเป๋าตังปลากระเบน สามารถใช้คู่กับใบนี้ได้นะคะอ่ะสองสีพร้อมส่งนะคะ สีที่ 1 คือน้ำตาลค่ะ สีที่ 2 คือสีดำ